I dare you to fix me.
สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็จะมาทำอาหาร หรือว่าจะมาผัด ผัดไทยนะคะทุกคน ผัดไทย ก็มีออเดอร์มาจากลูกสะใภ้เนาะ อืม ลูกสะใภ้อยากทานนะคะ ป้านุชก็ได้เตรียม เตรียมเครื่องนะทุกคน เออ เตรียมวันก่อนนู้นผัดไปให้ลูก เอ่อ ลูกชายนะคะทุกคน อันนี้ อันนี้ลูกชายคนที่สองเนาะ ดู เอ่อ หอมต้นเบ้อเร่อเลย เอ่อ แฟนไปซื้อมานะคะ เป็นถั่วงอกเนาะ ที่นี่ของอะไรก็แพงนะคะทุกคน นี่ถั่วงอก อืม นี่ก็เป็นผัดไทยเอาผสม ไม่ได้ผสมเครื่องเองนะคะทุกคน เออ ก็ทำตาม ตามนี้เลยนะคะทุกคนจ้า เดี๋ยวป้านุชก็ ก็ยังไม่ได้ทำตอนนี้เนาะ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูชมก่อนนะคะ ถั่วนี้ก็ต้องตำใส่ใหม่เนาะ ถั่วป่นนะจ้าทุกคนจ้า อันนี้ก็จะทำผัดครึ่งเดียวนะคะทุกคน ก็จะทานสี่คนเนาะ เอาครึ่งห่อพอ เพราะว่าครึ่งห่อนี้ก็หลายคนนะทุกคน เออ เยอะมาก นี่เป็นหมูใส่หมูด้วยไงทุกคน เออ ใส่หมูครึ่งโล ครึ่งโลแน่แหละเนี่ย ครึ่งโล แล้วก็เป็นกุ้งนะคะทุกคน ใส่กุ้งด้วยเนาะทุกคนจ๋า แต่กุ้งต้องแกะเปลือกออกก่อนนะทุกคน กุ้งแช่ แช่เย็นเนี่ยทุกคน แช่แข็ง ก็จะมีถั่วงอก ส่วนผสมก็จะมีแบบนี้นะคะทุกคนจ๋า เออ ก็จะไม่มีอะไรมากเนาะ อันนี้ไม่ใส่นะคะ แต่เราออกมาวางให้ แต่เขายังไม่รู้ไง แต่อันนี้ใส่ บางทีก็ใส่นะคะ ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่เราเนาะ แต่ส่วนมากเขาไม่ใส่กันหรอกทุกคน เออ ฝรั่งก็จะธรรมดา เขาก็จะใส่ตามของเขาเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวป้านุชก็จะทำให้เพื่อนๆดูชมนะคะทุกคนจ๋า อ่า ว่าหน้าตาเขาออกมาเป็นยังไงเนาะทุกคน เตรียมกระทะ ป้านุชก็จะใส่น้ำมันแค่นิดหน่อยเงินทุกคนจ๋า เออ ก็ลืมเอาไข่ออกมานะคะทุกคน ยังไม่ได้เอาไข่ออกมาเนาะ ต้องมีไข่ด้วยนะทุกคน เออ ใส่ไข่สองฟองก็พอ สอง สองฟองสามฟองก็พอนะคะทุกคนจ๋า อืม ตามมาชมต่อนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ป้านุชก็เริ่ม จะผัดไทยแล้วนะคะทุกคน แต่ป้านุชจะ ผัดหมูก่อนนะคะทุกคนจ๋า ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็แยกออกเนาะ เดี๋ยวก็เอาน้ำผัดไทยใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวเราก็ผสมอีกใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะเร่งไฟก่อนนะอืม อันนี้น้ำผัดไทยนะคะป้านุชทำแล้วทุกคน ผสมลงไปให้หมดเลยน้ำตาลชูรส นะคะทุกคนจ๋าที่เราต้องการเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็จะผัด หมูให้สุกก่อนนะคะ ป้านุชก็ได้เตรียม นี่นะเส้น อันนี้ถั่วงอกล้างให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หั่นหอม นี่ก็ตีไข่นะคะทุกคน เออไข่ใส่ไปด้วยสามฟองเนาะ นี่ส่วนผสม ตำถั่วลงไปด้วยนะคะทุกคนเพื่อความนัวเนาะจะได้อร่อยนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็ จะผัดหมูให้สุกก่อนทุกคน เอ่อผัดนานๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็เอาไปผัดใหม่ทุกคนจ๋า แล้วก็เป็นเสร็จพิธีนะทุกคน เร่งไฟเลย เดี๋ยวป้านุชจะพาไปชมตอนเสร็จแล้วนะคะทุกคนจ๋า <laughs> มือถือกล้องอีกอันหนึ่งอีกมือทำเนาะทุกคนไม่ถนัดทุกคน ป้านุชไม่ได้ใช้กล้องเนาะทุกคนไม่ได้ใช้ที่ตั้งกล้องนะทุกคนจ๋า ทำแบบนี้เลยง่ายๆ ต้องขออภัยนะคะ ผัดหมูให้สุก เดี๋ยวป้านุชก็เอาออกนะคะ แล้วก็เอา น้ำซุปเนี่ยน้ำซุปผัดไทยเนี่ย ลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวป้านุชก็จะเอาเส้นลงไปเหมือนกันเนาะทุกคน คอยชมตอนจบนะคะทุกคนจ๋า
ค่ะทุกคนแต่เราก็เอาไปแล้วนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ป้านุชแบ่งไว้ ทานเองนะคะทุกคน ผัดไทยห่อไข่ค่ะ พิเศษยั่วๆเลยเนาะทุกคนจ๋า เอาไปแล้วนะทุกคนเออทำเยอะเลยทุกคนจ๋าครึ่งห่อเลยเนาะ อืมได้เยอะเลยสี่คนแหละทุกคนเออที่เอาไปนั่น อันนี้ป้านุชขยับไว้ทานเองนะคะ สวยงามเลยค่ะทุกคนจ๋า ดูนะ เดี๋ยวอันนี้คือห่อไข่ป้านุชไม่ได้ห่อเนาะห่อไม่ได้แล้วเอาไข่วางข้างล่าง
ทำให้สวยงามเฉยๆทุกคนจ๋า อ่ะยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บเฮโด
I dare you to fix me.